กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กับห้องเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher ป๊อกแป๊ก สวัสดีค่ะ Hello everyone. You will learn English with Teacher ป๊อกแป๊ก ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อหาของ Phonics อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูป๊อกแป๊กมี Phonics Letter อะไรมาฝากเด็กๆ เด็กๆรอดูเลยค่ะ วันนี้นะคะ Letter P ของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคะตัว P นะคะ เป็นชื่อของมัน เด็กๆลองออกเสียงนะคะ P อีกรอบนึงนะคะ P อีกรอบนึงค่ะ P แต่ว่าตัว P นะคะ เป็นชื่อของมันค่ะเด็กๆ เวลาเราจะออกเสียงให้เด็กๆ ลองทำท่าเหมือนกับเด็กๆ ถือเทียนอยู่นะ เค้กวันเกิดของเราเรามีเทียนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆออกเสียงว่า อย่างนี้ค่ะ เพ เด็กๆเหมือนกับเด็กๆเป่าเทียนนะคะ เด็กๆลองทำท่าตามคุณครูนะคะ แล้วก็ทบทวนเสียงนะคะ โอเค เพ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพ one more time เพ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวในการออกเสียง letter P หรือว่าตัว P นะคะ เสียงเพเหมือนกับเด็กๆกำลังเป่าเทียนบนเค้กวันเกิดของเด็กๆเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเพลงที่คุณครูปอกแป๊กนำมาวันนี้ จะเป็นเพลงเกี่ยวกับ letter P เด็กๆสงสัยไหมคะ หรือว่าเด็กๆอยากเต้นกับคุณครูหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะ Are you ready? ขอฟังเสียงคนที่อยากจะเต้นกับคุณครูแล้วสิเร็วเร็ว Are you ready? เด็กๆบอกว่า Yes teacher อย่างนี้นะคะ โอเค Are you ready? Yes teacher อีกรอบนึงนะคะ Are you ready? Yes teacher อ่าถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลง Letter P กันเลยค่ะ มาเลย เพลงของคุณครูมาแล้วค่ะ
Puff the candles on the pink, pink cake.
P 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 P
Puff the candles on the pink, pink cake. Puff, puff, puff.
โอเค one more time ดีมากเลยลูก
Puff the candles on the pink, pink cake.
P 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 P
Puff the candles on the pink, pink cake. Puff, puff, puff.
โอเค เด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ Clap your hand. Good job. วันนี้เด็กๆเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงเพจะมีคำอะไรบ้าง วันนี้คุณครูมาฝากเด็กๆ สี่คำด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูป๊อกแป๊กก็กลับมาพร้อมกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยเสียง P Today we will learn about vocabulary. We start with letter P. วันนี้นะคะ คุณครูป๊อกแป๊กจะให้เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะ ว่าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว P หรือว่าเสียง P จะมีคำว่าอะไรบ้าง โอเค everybody, are you ready? ไหน say yes teacher ให้ครูฟังก่อน โอเค อีกรอบนึงนะคะ Are you ready? Yes teacher. เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ รูปหมู เด็กๆคะ เด็กๆเห็นหมูสีชมพูใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า p p pig เด็กๆอย่าลืมทำทำมือเป็นรูปเทียนด้วยนะคะ เสียง p ใช่ไหม ออกเสียงตามคุณครูนะคะ p p pig เยี่ยมมากเลยค่ะ Good job สามครั้งนะคะ p p pig โอเค one more time p p pig เยี่ยมมากเลยค่ะ อีกรูปหนึ่ง p p pig หมูของเรานั่นเองค่ะ เราเรียกว่า pig นะคะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลย เด็กๆ คะ เราใช้เขียนหนังสือคืออะไรนะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปอะไรคะ ไหนมีใครตอบครูได้บ้าง ปากกานั่นเองค่ะ รูปปากกานะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า p p pen เด็กๆ ฟังเสียงคุณครูแล้ว เด็กๆ อย่าลืม ท่องตามคุณครูด้วยนะคะ p p pen อีกครั้งหนึ่งค่ะ p p pen Good job เราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลย เด็กๆ ดูซิว่ามันจะเป็นรูปอะไร อุ้ย เด็กๆ คะ รูปนี้คือรูปอะไรนะคะ เด็กๆ เห็นมีสีขาวสีดำ เป็นรูปหมีที่เขากินใบไผ่ เด็กๆ คะ หมีอะไรนะชอบกินไผ่ หมีแพนด้านั่นเอง เด็กๆ คะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า p p panda เด็กๆ ลองออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะ One more time p p panda. Good job. อีกรอบนึงค่ะ p p panda เราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลย คำนี้นะคะ เด็กๆ ตอนที่เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ มันคือพืชนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ เราจะเรียกพืชว่า p p plant เด็กๆจำ letter T ได้ไหมคะ เสียงเถอะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ออกเสียง p p plant และเด็กๆก็ลงท้ายด้วยเสียงเถอะด้วยค่ะ ไหนเรามาลองดูกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะ p p plant Good job อีกครั้งหนึ่งค่ะ p p plant อีกรอบหนึ่งค่ะรอบนี้ขอเสียงดังๆเลยนะ p p plant Good job อ่าเราไปดูเลยว่ามีอะไรต่อ ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้เล่นเกมทบทวนคำศัพท์กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครจะตอบได้อ่าเกมนี้นะคะ จะให้เด็กๆเลือกหมายเลขค่ะ แล้วเราจะมาเปิดดูว่ามันเป็นรูปของอะไรนะคะ และเด็กๆก็บอกคุณครูเป็นภาษาอังกฤษนะคะไหนเราลองเลือกตัวเลขดูนะ เด็กๆคะเด็กๆอยากให้คุณครูเลือกหมายเลขอะไรคะ เอาฮะมีคนบอกให้เลขอ๋อ number six เลขหกไหนเราลองดูเลขหกกันเฮ้ยเด็กๆเด็กๆตอบได้หรือยังคะ เปิดอีกอันหนึ่งดีไหมโอเคมาอ่า number number อะไรดี number two ไอ้ยคนบอกเลขสองเด็กๆตอบได้หรือยัง ได้หรือยังคะ อ่ะ คุณครูให้อีกหนึ่งรูป อ่า number อะไรดี number number seven อ่าเรากดเลขเจ็ดโอเค คุณครูว่าเด็กๆต้องตอบได้ละ ตัวอะไรนะคะ อ่าคำนี้นะคะ ภาษาอังกฤษมันคือ p p pig อ่าเดี๋ยวเราลองดูเฉลยกันหน่อยนะคะเด็กๆ อ่าเรามาดูกันว่ามันใช่ p p pig จริงไหม ไหนมีใครตอบได้ไหมคะ Clap your hand เด็กๆคะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ p p pig one more time p p pig โอเค เราไปดูคำต่อไปกันเลยว่ามันจะเป็นรูปอะไรอ่าเด็กๆเด็กๆชอบเลขอะไรคะ ไหนเราลองเอ่อ number number three อ่ะคุณครูจะเลือกเลขสามอุ้ย มันมันคืออะไรลูก เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ ไหนไหนลองลองเปิดอีกรูปหนึ่งดีกว่าคุณครูว่ามันยังมันยังเห็นไม่ชัด อ่า number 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 six อ่า โอ้ยก็ยังตอบไม่ได้ เด็กๆเด็กๆเห็นหรือยังคะ เด็กๆรู้คำตอบหรือยัง เปิดอีกรูปหนึ่งดีกว่า อ่ะ เอา number seven อ่ะคุณครูจะกดหมายเลขเจ็ด รูปอะไรคะ เอาอีกรูปหนึ่งโอเค เอา number อะไรดีคะ มี number ten กับ number eleven สิบกับ สิบเอ็ด เอา สิบเอ็ดละกัน มาเรามาเปิด อ๋อ คุณครูว่านะ เด็กๆลองดูเฉลยกันนะคะ ว่ามันคือรูป p p pen เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ โอเค p p pen อ่า รูปนี้ก็คือปากกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลย เราลองเอาเลขอะไรดีคะ เด็กๆคิดว่าเลขอะไรดีอ๋อ number two อ่าคุณครูว่าเลขสองเฮ้ยคุณครูเห็นละ มันมีหูค่ะ มันมีหูสีดำ แต่เราลองเราลองอีกหนึ่งรูปไหม โอเค number three เป็นอะไรนะ ตัวอะไรนะ เด็กๆลองดู number six เฮ้ย เห็นแล้วค่ะว่ามันกำลังกินไผ่เด็กๆคะคำศัพท์อะไรนะที่เป็นหมี สีขาวสีดำชอบกินไผ่ ชอบกินต้นไผ่อ่าเดี๋ยวเราลองดูเฉลยกันเลยเด็กๆ ตอบได้หรือยังคะเด็กๆมีใครตอบได้หรือยัง โอเค ตัวนี้คือ p p panda เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะ P P panda Good job panda หรือว่าหมีแพนด้าของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูเกมอีกข้อหนึ่งกันเลยอ่าคุณครูเลือก number ten หมายเลขสิบเด็กๆเห็นอะไรคะอ่าไหนไหนยังไม่เห็น เด็กๆตอบได้หรือยัง มันคือรูปอะไรคะ คุณครูเห็นมันเป็นลักษณะคล้ายกับกระถาง อ้าว มีต้นอะไรคะ อ้าว มันคือ มันคืออะไรลูก พืชนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า p p plant เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูป๊อกแป๊กอีกรอบหนึ่งนะคะ P P plant. Good job. One more time. อีกรอบหนึ่งนะคะ P P plant. ไหนมีใครตอบถูกทุกข้อบ้างคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูป๊อกแป๊กขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะเด็กๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลจุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปสอนเด็กๆต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ thank you and goodbye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ